วิถีภูไทมาบ้านกกอกนะครับวันนี้ครับ วิถีภูไทครับมาฮอดตลาดน้อยลุงพลแล้วนะครับ ตอนนี้มาครับสว มนัสและกับสวยัตนะครับ ป้าน้อยก็มานำนะครับ <laughs> อาศัยรถลุงนัดมา เบิ้งครับเบิ้งตลาดน้อย ลุงพล
ฟาดแจ้ง นี่ว่าโคกสีนี่ครับ หีบกระชิโนนเนี่ยไกลๆเนี่ย
นี่ก็ ร้านสกรีนเสื้อนะครับ สกรีนเสื้อตามสั่งเนาะ ร้านไข่มั่มร้านเสื้อผ้า ผัดไทยยอดหญิงนะครับ
ผัดไทยเช่นกัน20 บาทเลยค่ะ
โอ้ร้านตลาดน้อยลุงพลนะครับคนเยอะนะครับคนหลายร้านค้าก็หลาย ฝั่งพ้นก็มีนะครับ โอ้หลาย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 
มาเด้อปิ้งค่ะเด้อ
เขาขายไม้เท่าเลยเนาะ
ไม้ละ10ค่ะ
ไม่ยอมมาถ่ายรูปเลยขายของ
ทอนขายไม้ นี่ครับบ้านลุงพลนะครับเข้ามาฮอดเธอลุงพลนะครับนะครับ ลุงพล ลุงพลป้าแตน อ่าน FC เพิ่นหลายนะครับ ยูทูบเบอร์ก็เยอะนะครับหลายช่องหลายช่อง นะครับไปเบิ่งเพื่อนลุงพลสักวันครับ
อันนี้ถ่ายแล้วเห็นไหมพี่คุณได้ถ่ายแล้ว ไม่ได้ถ่ายใช่ไหมครับ
ทีมงานวิถีภูไทนะครับมาฮอดเธอลุงพลนะครับมีลุงนัทมีป้าน้อยมีโสยัต มีพี่น้องนะครับ โอ้ หลายหลายหลายโอ้คนหลายปาดาบุญ รถแห่พรชัยออดิโอกับมานะครับเพิ่งกำลังมาฮอด ต่อไปเราพาไปเบิ่ง พญานาคนะครับ แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียน โสระพีนะครับไปเบิ่งครับ วันนี้ลุงนัดพามาเป็นไกด์เลยนะครับ โอ้ นี่คือเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีนะครับ แม่นางตะเคียนโสระพี แล้วเพิ่มมีผลมาลูกของ ลูกรักแต่ว่ามีโชคมีลาภ ลอตเตอรี่ สวยัตเห็นลอตเตอรี่แล้วครับ สวยัตเพิ่นมาขอ โชคขอลาภนำ แม่โสระพีนะครับ นะ เลยเนาะ เพื่อเห็นตัวเลขกับบ่อเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้เซนได้เซนปักมือได้ สวยัตสวยัต
ไทยมัน
โอ้สวัสดีครับท่านลุงพล
ครับสวัสดีครับ
มาจากสกลครับหุย
398 397
ลุงพลนะครับมาพอลุงพลพอดีนะครับ
ร้านอยากถ่ายรูปด้วยถ่ายให้น้อยบางวัน
ลุงพลเปิ้ลหาซื้อหวยอยู่นะครับ
มีแต่224นะผม
เอาใบเดียวแล้วครับ เอาแค่ใบเดียวใช่ไหม
ใบก็ได้ค่ะ
124
เมื่อกี้ได้กับพี่หนึ่งใบที่เตางอยถ่ายกับร้านหน่อยร้านเราไปดูทุกวัน มีแต่224 424กับ224ทำไมมันแสงมามันเป็น
ย้อนแสง
ย้อนแสง
ลุงพลหาซื้อเลขนะครับ
5 ใบอันนี้5 ใบ แยกได้ไหม
เอาให้คุณยายด้วยเดี๋ยวเอาให้คุณยายหน่อยโต๊ะนะ ยิบเพลงนี้นั่นนะคะ ที่แผงนี้มาด้วยค่ะ มันจะหมดแผงแล้วค่ะ
เอาให้คุณยายด้วยไหม
เอาให้คุณยายแผงด้วยเด้อเอาเบอร์อะไรคุณยาย
ตัวยัดเอาตัวเด้อ
อยู่กับบ้านกับบ่แพ้ลอตเตอรี่มาซื้อไก่กันเด้อ เวลามันโชคแต่พี่โชคแต่พี่
สวก็แท่ง อะไรดารา โอเคอ่ะโชคมัน636แล้วสวยัดซื้อไปแล้ว636เอาพี่น้อง แล้วก็รอตลาดต่อนะครับ โอ้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นแจกผ้าห่มได้พี่น้องเอ้ยเพื่อไปท่านถึงท่านได้
โอ้เพิ่นแจกผ้าห่ม
โอ้เพิ่นแจกผ้าห่มได้ยามหนาวอ่ะบ้านลุงพลแจกผ้าห่มนะครับ โอ้เอาเข้าแถวเอา
เข้าแถวน้ำแดง
เข้าแถวเอาเข้าแถวเอาแจกผ้าห่มแล้วแจกผ้าห่ม ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเสื้อแถวมัน เยอะ
เข้าแถวต่อแถวนะครับเข้าแถวเป็นนะครับ
โอ้คนเยอะ ผ้าห่มผ้าห่มผ้าขนหนู ครับมีคนละแจก
ตรงไหนนะคะ
โอ้ คนหลายคนเยอะ คนหลายคนหลาย ผมตั้งแถวเลยครับก็ผมมีเพื่อขยับเลย นี่ก็จ่าเอ็มครับเอ็มยูได้ครับป้าประเวศอยู่นะครับ นี่คนรอเข้าแถวเอาผ้าห่มนะครับ ได้โอ้
โอ้ยายนี่มากิน
ฮะสวประกบใจได้เอาสงการ พากันคือระเบิดแล้วครับ
ได้ครับ
มีหมูยอแจกผมนะครับสวัสดีครับหมูยออาหารเที่ยง
แจกไอ้พ่อหมู
ป้าน้อยนะครับ ป้าน้อยป้าน้อยครับกระทบดังดาราของลุงพลนะครับโอเค ครับจากวิถีภูไทห้วยหีบนะครับ ตอนนี้ไปแจกหมูยอนะครับ
ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้คะใครยังไม่ได้
เพิ่นแจกหมูยอนะครับเพิ่มไปด้านการแจก
ยิบอะไรไปที่
เอาเฉพาะ
หน่อย คนอ่านไม่ก็อาจจะไม่ใครก็คนเล็กน้อยแต่ก็ให้ได้ทุกคน
คนรับเขาก็ไม่ว่าหรอกครับ
ไม่ว่าใช่ใช่ไม่ว่าไม่ว่า เขาได้
คนให้ให้ด้วยใจคนรับรับ
ใช่ใช่ก็มีผ้าห่มผ้าขนหนูเนาะก็มีผ้าด้วยแต่ผ้าให้ได้ทุกคนแต่เท่ากันทุกคน ผ้าเช็ดตัวก็อาจจะมีผู้ใหญ่แล้วก็ผมเหมือนกัน ก็มีเท่าไหร่ในบ้านแล้วก็แจกกันก็ให้แจก ก็วันนี้ก็เรียกว่าสาธุบุญกับหมอนัทเนาะ ขอให้แกมีโชคมีลาภนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้ให้คนอื่นแบบนี้
เราถ่ายเบื้องหลังนะครับเราเป็นทุ่งนายูทูบเบอร์เยอะ
เก็บเรื่อยให้มาแล้วใส่แม่ก็ใส่ไปแล้วเนี่ย
ถึงจะตีกับหัวถึงจะประจำเดือนไม่มาถึงจะไม่ถูกหวยแต่เราต้องยิ้ม friendly
สุดยอด
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแต่แตนอยากเป็นป้าแตน
ป้าถอนมาคุณป้าถอนป้าจำลองนะครับ แต่สด ไปเข้ากับ รอเมื่อนะครับท่าน ได้เบิ่งได้เห็นแล้วกับเมื่อนะครับหารอเมื่อคืน พี่น้องพันมาหลายเลย เมื่อละเด้อบ้านกกอก เมื่อแล้วเมื่อแล้วกลับแล้วนะครับ เตรียมตัวขึ้นรถคันนี้ละมาคันนี้มาคันสีขาวนี้9611นี้ละ